TOYOTA YARIS ATIV 1.2 Smart นะครับผมอย่าเพิ่งตกใจนะผมรถมือ 2ทำไมป้ายแดง เราได้มาป้ายแดงด้วยไฟโอ้โหเป็นไฟ LED นะครับผมยางใหม่กิ๊กเลย ซื้อรถมือ 2 เหมือนได้ป้ายแดงเลยครับ ก็คันนี้เป็นป้ายแดงด้วยกลิ่นของรถ ป้ายแดงมากเลย เบาะนิ่มนะครับเบาะเดิมหนังไม่แตกไม่ย่นไม่อะไรเลยครับ เดิมมันขึ้นมาเป็นรถมือ 2 แล้วนะครับ จะเหลืออยู่ที่ สวัสดีครับวันนี้เจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับผมเนาะกับเซลนายนะครับผมที่เต็นท์ TK Good Car นะครับผมเนาะ วันนี้เรามีรถอีกหนึ่ง รุ่นนะครับที่ประหยัดน้ำมันและเป็นรุ่นใหม่ของค่ายของ Toyota ด้วยก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ TOYOTA YARIS ATIV 1.2 Smart นะครับผมเนาะเดี๋ยวผมพามาดูว่า รถจะสวยและโดดเด่นแค่ไหนนะครับผม เชิญครับผม โอเคครับผมเนาะเดี๋ยวผมพามาดูเจ้ารถ TOYOTA YARIS ATIV คันนี้นะครับผมเป็นเครื่อง 1.2 นะครับ เป็นตัว Smart ปี 2023.24 เลยอย่าเพิ่งตกใจนะผมรถมือ 2ทำไมป้ายแดง เราได้มาป้ายแดงด้วย เดิมๆจากโชว์รูมศูนย์เลยก็คือกระจังหน้านะครับ นี่กระจังหน้า ออกมาสไตล์แบบสวยเก๋โดดเด่นนะครับ แล้วก็ตาโลโก้ใหญ่เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ กระจังหน้า โหทำมาแบบรับลม ระบายความร้อนได้ดีนะครับ นี่ รังผึ้ง แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ ไฟโอ้โหเป็นไฟ LED นะครับผมพามาดูด้านข้างของตัวรถบ้างนะครับ แก้มเดิมนะครับ สีไม่เคยเก็บไม่เคยทำเลย เราได้มาแบบเดิมๆนะครับ อันนี้เราได้มายางใหม่กิ๊กเลย นะครับ ปี นะครับ ปี 2023 เข้ามาต่อกับตัวรถเลยครับ ล้อแม็ก อลลอยเดิมของศูนย์นะครับสองสีเทา นะครับผมเทาตัด เงานะครับ สวย ยางใหม่กิ๊กวิ่งได้อีกยาวๆเลยนะครับ กระจกสีขาว ดำนะครับ ตัดด้วยไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างกระจกนะครับ สวย แล้วว่าที่จับเปิดประตูก็สีขาวสีตีเดียวกันกับตัวรถเลย หลังก็ล้อเท่ากันนะครับยางใหม่กิ๊กเลย ตัวนี้น้ำมันเป็นน้ำมัน เบนซิน 9195 EE 20 E85 ได้นะครับ ไฟ หลังไฟเลี้ยวไฟท้าย โอ้โหทำนูนเว้าสวยรับ กับรูปลักษณ์ของตัวรถได้ดีโลโก้ Yaris ATIV นะครับตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง แต่มันจะไม่ รุ่นใหม่เขาจะไม่ทำให้เห็น มันจะฝังอยู่ในข้างใน ในการถอยจะมีสิ่งกีดขวางหรือชนนะครับ จะอยู่ข้างใน เดี๋ยวผมพามาดูข้างในนี่ เปิดมาเลย ซื้อรถมือสองเหมือนได้ป้ายแดงเลยครับ ก็คันนี้เป็นป้ายแดงด้วย หลักๆเลยนะครับ นี่ ของเดิมเดิมนะครับ ยังไม่ได้แกะแล้ว นี่หลักๆเลย ถุงยังไม่เคยแกะจากที่เลยบ้านท้ายไม่มีการชนกันนะครับ นี่ตะเข็บเดิมนะครับ โรงงาน นะครับ เม็ดอาร์คเดิมอะไรเดิมนะครับ จากศูนย์เลยนี่ นะครับ สวยๆนะครับ มาดูข้างหน้ามันกัน ข้างหน้าก็สวยโดดเด่นไม่แพ้กันเลยโอ้โหดึงยากนิดนึง นะครับ ของใหม่นี่ นะครับ เม็ดอาร์คเม็ด อะไรเดิมจากศูนย์อยู่ครบหมดเลย สวยเดิม เปิดออกมาโดดเด่นเลยโหรถ สะอาดกิ๊บ นะครับ ดูพวกเนี้ยยังไม่มีรอยคราบพวก น้ำมันเครื่องในการรั่วซึมเลยนะครับรถเดิมอะไรเดิมนะครับ เหมือนได้รถป้ายแดงอีกหนึ่งคันเลย หลักๆเลยพี่พาดูก่อนเลย หัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงไม่มีการแกะนะครับ แก้มซ้ายก็ไม่มีการแกะนะครับ แล้วก็ โลโก้ Toyota นะครับยังอยู่นะครับ ไม่มีการทำสีไม่เคยกันโดนชนมานะครับ คานหน้ากับคานเดิมนะครับ ไม่เคยแกะสวยเดิมมาผมพามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หัวน็อตนะครับเดิมโลโก้ Toyota อยู่ครบ นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงฝั่งนี้หัวน็อต ครบนะครับ นะครับ นี่ก็ฝาเดิมนะครับ ไม่เคยทำ และไม่เคยทำสีด้วยคันนี้ เปิดมาครั้งแรกเลย ความสดชื่นคือ กลิ่นของรถ ป้ายแดงมากเลย สภาพสวยเหมือนเดิมนะครับ นี่เดิมๆเปิดมาก็พวงมาลัย นะครับ มี ที่ปรับ multifunction ตรงปุ่มพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สวยพวกระบบแอร์ เป็นออโต้นะครับเป็นจอ touch screen Android นะครับ แล้วก็คอนโซลนะครับ ตัวข้างหน้าเป็นสีน้ำตาลเข้มตัดดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนัง สวยนะครับ แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ดูแลง่ายนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ข้างหลังว่านั่งสบายแค่ไหน โอ้แอร์เย็น โอ้เบาะข้างหลังก็ นั่งสบายนะครับ นี่ ระหว่างหัวเข่ากับเบาะข้างหน้า ก็ยังเหลือพื้นที่ให้นั่งสบายสำหรับคน อ้วนนะครับ คนที่ ขับรถไปไกลๆนั่งแบบ เขาไปชิดนั่งสบาย เบาะนิ่มนะครับเบาะเดิมหนังไม่แตกไม่ย่นไม่อะไรเลยครับเดิม โอเคครับผมพาไปดูรอบๆคันดูภายนอกภายในนะครับ ดูห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับใครสนใจรถ มือสองสภาพป้ายแดงเลยคันนี้ นะครับเข้ามาดูกันที่เต็นท์ TK Good Car นะครับผมเปิดตัว ป้ายแดงครั้งแรกเลยนะครับอยู่ที่599,000 แต่ของเรา มันขึ้นมาเป็นรถมือสองแล้วนะครับจะเหลืออยู่ที่ 529,000 บาทนะครับ ลองเข้ามาชมกันนะครับสภาพใหม่ป้ายแดงนะครับผมเดี๋ยวผมมีคลิปหน้าคลิปไหนที่รถเข้ามาสวยๆเดิมๆใหม่ๆเดี๋ยวผมพามาดูนะครับผมจากวันนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ